กายชายหนุ่มอายุ 20 ปลายๆกำลังเดินทางย้ายไปที่ห้องใหม่ที่ใกล้ที่ทำงานมากกว่าเดิม แต่ตัวกายตอนนี้กลับทำหน้าเซ็งเพราะว่ามีผีนั่งอยู่ข้างๆเขาด้วย กายเป็นคนมีความสามารถพิเศษที่มองเห็นผีได้มาตั้งแต่เด็กแต่ถึงอย่างนั้นจนป่านนี้เขาก็ยังไม่ชินสักที เพราะตอนนี้ไม่ได้มีผีมานั่งข้างๆเขาแค่ตัวเดียวแต่คนที่นั่งหลับอยู่ข้างๆกายความจริงก็เป็นผีด้วยเหมือนกัน อพาร์ตเมนต์ที่กายย้ายเข้ามานั้นมีอายุไม่เก่าไม่ใหม่แต่ก็ดีกว่าที่พักเก่าของเขามากเดิมทีห้องในอพาร์ตเมนต์ที่กายจะย้ายมานั้นเป็นของเกรซพี่สาวของกาย เขามองสำรวจดูรอบๆอพาร์ตเมนต์แห่งใหม่ก็รู้สึกพอใจมากถึงจะรู้สึกได้กลิ่นของผีหลายตัวแต่ส่วนใหญ่ก็ดูเป็นผีเล่ร่อนรักสงบไม่มีแรงอาฆาตอะไร กายเดินจนมาเจอป้าดาวเจ้าของอพาร์ตเมนต์ป้าดาวก็แซวเขาว่าหน้าตาดีนานๆทีจะมีหนุ่มๆย้ายเข้ามาเธอยังบอกว่าที่นี่อยู่กันอย่างสงบไม่ค่อยวุ่นวาย
ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ที่นี่อยู่กันง่ายๆ ไม่ค่อยมีกฎอะไรมากหรอก
ขอบคุณนะครับ ที่นี่อยู่ใกล้ที่ทำงานผมด้วย คงจะสะดวกดี
โชคดีนะจ๊ะ อ้อแต่มีลิฟต์ตัวหนึ่งเสีย อย่ารอเก้อล่ะ
เออ ไม่เป็นไรครับ เดินไม่กี่ชั้นเอง
พอกายขึ้นมากำลังจะเข้าห้องก็มีคนเข้ามาทักทายคนที่เข้ามาอยู่ใหม่อีกฝ่ายแนะนำตัวว่าชื่อพีทเป็นชายหนุ่มรูปร่างอวบอ้วนอาศัยอยู่ชั้นเดียวกันแต่คนละฝั่ง กายเองก็รู้สึกถูกชะตาเพราะว่ามีท่าทางอัธยาศัยดี กายเข้าห้องมาก็นั่งพักมองไปรอบๆก็เห็นว่าห้องดูสะอาดเพราะว่าพี่สาวของเขาดูแลเป็นอย่างดี เขานึกถึงเรื่องสมัยก่อนถึงสาเหตุที่เขามองเห็นผีเพราะเขาประสบอุบัติเหตุในสมัยเด็กถึงขนาดมีแผลเป็นแล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มมองเห็นผี เมื่อก่อนมีหลายครั้งที่เขามองเห็นผีแล้วแยกไม่ออกว่าเป็นคนหรือผีแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้เขามากนัก
หวังว่าที่นี่คงจะไม่เจอปัญหาอะไรหรอกนะ ว่าแต่เริ่มหิวแล้วสิ ลงไปหาอะไรกินดีกว่า
พอกายลงมาที่ใต้ตึกก็ต้องตกใจเพราะได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมันไม่ใช่กลิ่นตามปกติแต่เป็นกลิ่นของผีที่มีแค่เขาที่ได้กลิ่น แล้วกายก็เห็นผีตัวใหญ่บวมเน่าอืดมองคนที่นั่งอยู่แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีจะเข้ามาทำร้ายจากที่ผ่านมากายรู้ว่าผีในรูปลักษณ์แบบนี้เป็นรูปร่างก่อนตายที่บวมอืดยิ่งส่งกลิ่นเหม็นแรงแบบนี้ก็แสดงถึงความอาฆาตแค้น แต่เพราะตอนนี้เป็นช่วงกลางวันผีเลยไม่สามารถทำอะไรมนุษย์ได้
นี่นายเป็นใคร มาด้อมๆมองๆอะไรแถวนี้
เออผมเพิ่งย้ายมาอพาร์ตเมนต์นี้นะครับ
อ๋อ นายนี่เอง ขอโทษทีนะที่สงสัย นี่กุญแจสำรองที่คุณป้าฝากมา ฉันว่าจะเอาขึ้นไปให้ที่ห้องพอดี
คนที่เข้ามาทักกายก็คือมีนหลานสาวของป้าดาวที่พักอยู่ชั้นบนสุดของอพาร์ตเมนต์มีนเป็นผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักแต่กลับมีสีหน้าเย็นชาทำให้ดูแปลกๆ
ร้านที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย กับข้าวอร่อยนะ ลองไปดูสิ ว่าแต่นายนี่ฮอตใช่เล่นเลยอะ
แล้วมีนก็เดินไปทิ้งให้กายงงที่บอกว่าเขาฮอตใช่เล่น เพราะที่จริงแล้วตอนนี้รอบๆตัวของกายมีวิญญาณของผู้หญิงหลายคนลุมล้อมอยู่โดยที่เขาไม่รู้ตัว วิญญาณเหล่านี้มาลุมล้อมเพราะว่ากายหน้าตาดีถูกสเปค มีนเองก็เป็นคนมีความสามารถพิเศษที่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ซึ่งเป็นคนละสิ่งกับที่กายมองเห็นผี ในภพมิติที่ซ้อนทับกับโลกมนุษย์นั้นจะมีพลังงานรูปแบบจิตอยู่อีกในสองรูปแบบนั่นก็คือวิญญาณกับผี ทั้งสองอย่างนั้นเป็นพลังงานรูปแบบจิตที่คล้ายกันแต่ก็แตกต่างกัน วิญญาณจะรักสงบไม่ทำลายผู้คนช่วงกลางวันจะมีพลังงานมากกว่าช่วงกลางคืน ส่วนผีจะเป็นพลังงานจิตที่มีความอาฆาตแค้นมีห่วงมีความอาลัยอาวรณ์บางอย่างในตอนที่มีชีวิตช่วงกลางคืนจะมีพลังมากกว่าจนสามารถทำร้ายมนุษย์ได้ พอตกค่ำตอนที่กายนั่งเล่นอยู่ในห้องเพลินๆเขาก็ได้กลิ่นของผีรุนแรงจนเขาต้องแง้มประตูออกไปดูข้างนอก พอเปิดประตูกายก็ยิ่งได้กลิ่นชัดเจนจนเขาตัดสินใจออกไปดูข้างนอก เขาเดินตามกลิ่นมาจนถึงห้องห้องหนึ่งที่หน้าห้องมีป้ายติดว่าเป็นห้องว่างกายยืนชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งพอเห็นว่าไม่มีใครอยู่ก็เลยลองเดินไปเปิดประตูดูก็ปรากฏว่าสามารถเปิดได้ กายค่อยๆแง้มประตูออกเสียงประตูดังฝืดเหมือนกับว่าไม่ได้ถูกใช้มานาน กลิ่นที่ลอดผ่านประตูฉุนขึ้นจมูกของกายจนเขารู้สึกขมคอ กายค่อยๆมองเข้าไปในห้องพอสายตาเขาชินกับความมืดก็เห็นผีอ้วนที่เขาเห็นที่ใต้ตึกแต่ตอนนี้มันตัวใหญ่กว่าเมื่อกลางวันและดูเน่าเละกว่า ผีร่างยักษ์กำลังนั่งกินกองอาหารที่เน่าเฟะอย่างหิวโหยมันมีทั้งซากสัตว์ที่เน่าและกองขนมที่เสียบูดเสียงกินของมันชวนให้หน้าผะอืดผะอมนัก โดยที่ไม่รู้ตัวป้าดาวก็มายืนอยู่ข้างหลังของกายแล้วเขาตกใจมากและพยายามแก้ตัว ป้าก็บอกว่าเธอแค่แซวเล่นและเล่าต่อว่าห้องนี้ว่างมาพักใหญ่แล้วก็มีคนสนใจอยู่แต่ก็ยังไม่มีใครมาเช่าสักที และก่อนที่ป้าดาวจะเดินไปก็หันมาถามว่าเจอกับมีนที่เป็นหลานแล้วใช่ไหม และเตือนว่าอย่าไปยุ่งกับหลานป้านะเพราะมันเป็นคนเห็นวิญญาณและเธอก็หัวเราะก่อนเดินไป พอตอนที่กายจะกลับห้องเขาก็เห็นมีนนั่งอยู่คนเดียวที่ส่วนกลางเขาก็ยืนมองอยู่สักพักพอรู้สึกแปลกๆมีนทำท่าทางเหมือนพูดอยู่คนเดียวทำให้กายรู้สึกหลอนๆพอเพิ่งไปเห็นผีมา ซึ่งเขาก็แน่ใจว่ามีนกำลังพูดอยู่คนเดียวไม่ได้คุยโทรศัพท์อยู่แน่ๆ และในเสี้ยววินาทีหนึ่งกายก็เห็นที่มือของมีนที่ยื่นออกไปในที่ว่างๆกลางอากาศมีร่างเรืองแสงสีฟ้าปรากฏขึ้นมา เหมือนกับว่ามือของมีนกำลังจับมือของใครอีกคนเพื่อเป็นการปลอบใจบางอย่าง แล้วร่างเรืองแสงนั้นก็หายไปในทันใด วิญญาณนั้นคือสิ่งที่กายคิดขึ้นมาในหัวในทันทีงั้นเรื่องที่ป้าดาวพูดออกมาก็เป็นเรื่องจริง เช้าวันต่อมาก็เกิดเรื่องขึ้นมีคนตายในอพาร์ตเมนต์ทำให้ทุกคนตกใจ สภาพการตายก็ดูไม่ปกติคนที่ตายผิวแห้งอย่างผิดปกติและมีหน้าตาหวาดกลัวเหมือนกับว่าตกใจอะไรบางอย่างสุดขีด กายเองก็ได้แต่ยืนมองด้วยความฉงนและหวาดกลัว ตอนนั้นเองพีทก็ได้เข้ามาคุยกับกายด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เขาบอกว่าไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้ในอพาร์ตเมนต์นี้มานานแล้วปกติทุกคนก็อยู่กันอย่างสงบไม่เคยเกิดเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน ทางด้านของมีนเธอเกิดมาพร้อมกับญาณทิพย์ทำให้พวกวิญญาณมักจะมาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยๆคืนนี้ก็มีวิญญาณมาขอความช่วยเหลือกับมีนเป็นวิญญาณหญิงสูงวัยชื่อว่าสาลี่ จากการที่คุยกันทำให้รู้ว่ามีความทรงจำในวิญญาณบางส่วนของเธอหายไป ในตอนนั้นเองที่เสาใกล้กับที่มีนนั่งอยู่ก็ปรากฏรอยมือขนาดใหญ่สีดำขึ้นเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ทรงกำลังจับมันอยู่พอมีนเห็นก็ตกใจมากเพราะถึงเธอจะมองเห็นวิญญาณแต่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ทันใดนั้นกายก็รีบวิ่งเข้ามาดึงแขนของมีนให้รีบวิ่งหนีไปด้วยกัน
รีบมาทางนี้เร็ว
นี่มันเรื่องอะไรกันนะ
กายกับมีนที่วิ่งหนีมาก็ได้คุยกันว่าต่างฝ่ายต่างก็มองเห็นอะไรทำให้รู้ว่ามีคนที่มองเห็นสิ่งลี้ลับเหมือนกันและเพิ่งรู้ว่ามีต่างชนิดกันด้วย มีนเล่าว่าวิญญาณบางตนนั้นจะดูเบาบางและล่องลอยเพราะความทรงจำบางส่วนตอนเป็นมนุษย์หายไปถ้าความทรงจำที่หายไปไม่สำคัญก็จะไม่เป็นอะไรมาก แต่ถ้าเป็นความทรงจำสำคัญวิญญาณนั้นจะไม่สามารถไปภพภูมิใหม่ได้ มีนเรียกความทรงจำส่วนนั้นว่ากล่องแห่งจิต ที่เก็บความทรงจำไว้เหมือนกล่องดำของเครื่องบินที่จะเก็บความทรงจำที่สำคัญเอาไว้ ทางกายก็เล่าว่าผีก็มีเหมือนกันเป็นกล่องสีดำที่ถ้าหาเจอก็จะสามารถปลดปล่อยห่วงของผีตัวนั้นได้ ซึ่งเขาต้องรีบหามันให้เจอเพราะพรุ่งนี้เป็นคืนเดือนมืดผีจะมีพลังมหาศาลมันอาจจะฆ่าคนอีก มีนจึงได้มาคุยกับป้าดาวที่ชอบเดินตรวจอพาร์ตเมนต์เป็นประจำเพื่อให้กายสามารถเข้าไปในห้องของผีเพื่อหาเบาะแสในการหากล่องดำได้
มีอะไรเหรอยายมีน คือป้า มีเรื่องอะไรให้ฉันทำหรือเปล่า เอ๊ะมีเรื่องอะไรเหรอยายมีน ปกติไม่เห็นมาของานป้าแบบนี้นี่นา ก็ตอนนี้ฉันอยากหาอะไรทำอ่ะ ป้ามีอะไรอยากให้ทำก็บอกมาเลยสิ เร็วๆ
กายเข้ามาในห้องของผีได้ก็พบว่าในห้องยังเต็มไปด้วยกลิ่นที่เหม็นเน่าอยู่เหมือนเดิมและเขายังมองเห็นของเหลวบางอย่างไหลเยิ้มลงมาจากฝ้าเพดานกายรู้ทันทีว่าผีตัวนั้นกำลังเก็บตัวอยู่ด้านบนเพราะยังอยู่ในช่วงกลางวัน กายจึงพยายามค้นหาเบาะแสในห้องให้เงียบที่สุดจนเจอกับรูปถ่ายของเจ้าของห้องคนเก่าซึ่งก็คือสาลีวิญญาณที่มาขอความช่วยเหลือกับมีกับลูกชายของเธอที่ทำให้กายต้องตกใจเพราะในรูปก็คือพีทนั่นเอง กายเพิ่งรู้สึกตัวว่าพีทก็คือผีที่อยู่ในรูปร่างปกติตอนกลางวัน ส่วนอีกร่างตอนกลางคืนก็คือผีตัวใหญ่ที่กำลังอยู่บนฟ้า แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อกายไม่สามารถเปิดประตูห้องออกไปได้เขาถูกขังอยู่ในนี้ซะแล้วกายจึงรีบโทรไปบอกมีนเรื่องรูปที่เขาเจอในห้องและบอกให้เธอรีบไปที่ทำงานของสาลี สาลี่ทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดที่ห้างใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์มีนรีบไปหาที่นั่นแต่ก็ยังหากล่องจิตไม่เจอแต่โชคดีที่ได้วิญญาณยามที่อยู่ในห้องเก็บของช่วยชี้ทางบอกให้ มีนจึงได้รีบหยิบกล่องแห่งจิตมาแล้วรีบกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ก่อนที่จะค่ำไม่งั้นกายจะเป็นอันตราย แต่ทางด้านของกายนั้นตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าความมืดได้คืบคลานเข้ามาในห้องที่เขาอยู่แล้ว ร่างของผีพีทที่อ้วนอืดเน่าน่าเกลียดน่ากลัวค่อยๆคืบคลานลงมาจากฝ้าด้วยความหิวโหย
หิว หิวเหลือเกิน กลิ่นหอมจริงๆน่าอร่อยจริงๆเลย
อีกด้านมีนก็รีบกลับมาหาวิญญาณสาลีเธอรีบเอากล่องแห่งจิตใส่เข้าไปในช่องว่างของร่างวิญญาณสาลี ความทรงจำที่หายไปของสาลีค่อยๆคืนกลับมาหาเธอ ทางด้านผีพีทก็ลงมาจากฝ้าทั้งตัวแล้วร่างของมันได้เปลี่ยนเป็นร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวและดูดุร้ายยิ่งกว่าเดิมมันค่อยๆเดินเข้ามาหากายที่ไร้ซึ่งทางหนีเพื่อกินเขาเป็นอาหาร แต่ทันใดนั้นเองวิญญาณของสาลีก็ปรากฏขึ้นมาขวางระหว่างกายกับผีพีททำให้มันหยุดชะงัก ในมือของสาลีมีกล่องสีดำของผีพีทและได้ใส่เข้าไปในร่างของมัน ผีพีทได้คืนร่างกลับเป็นพีทพร้อมกับได้ความทรงจำและสติกลับคืนมา
บ้า บ้า ผมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ แม่เข้าใจดี ลูกไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วล่ะนะ
ตอนที่มีชีวิตอยู่นั้นสาลี่ทำงานหนักจนล้มป่วยพีชที่รู้เรื่องก็พยายามหาเงินมาช่วยแต่เลือกผิดวิธี ไปเล่นพนันจนถูกทวงหนี้เครียดหนักจนกินยานอนหลับตาย ไม่นานหลังจากนั้นสาลี่ก็หัวใจวายตายที่ชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์ หลังจากที่ความทรงจำของทั้งคู่กลับมาวิญญาณของสาลี่กับผีพีทก็ได้หันมาขอบคุณกับกายและมีนแล้วร่างของทั้งคู่ก็ค่อยๆสลายหายไปเมื่อหมดห่วงที่ยึดติดกับภพนี้ พร้อมกับกลิ่นเหม็นในห้องที่ค่อยๆเปลี่ยนไป กลายเป็นกลิ่นหอมที่สดชื่นชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย หลังจากนั้นกายกับมีนก็มานั่งคุยกันที่ห้องของเขากายเขินนิดหน่อยและรีบบอกว่าที่ห้องออกแนวหญิงๆเพราะเคยเป็นห้องของพี่สาวเขามาก่อน กายเล่าว่าเขาก็เพิ่งรู้เรื่องที่พี่สาวของเขาตายเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเลยได้ย้ายมาที่ห้องนี้ แล้วอยู่ๆมีนก็ยื่นกล่องสีขาวเข้าไปในกลางอากาศแล้วร่างเรืองแสงสีฟ้าของเกรซพี่สาวของกายก็ปรากฏขึ้นมา เมื่อกายเห็นร่างของเกรซเขาก็ร้องไห้ออกมาทันทีพี่สาวของเขาก็ยื่นมือมาจับหน้าของเขาอย่างอ่อนโยนที่เกรซยังไม่ได้ไปสู่สุคติเพราะว่ายังมีเรื่องที่ติดค้างอยู่ในใจ นั่นคือเรื่องในสมัยเด็กทั้งคู่แอบเข้าไปเล่นกันที่บ้านร้างแห่งหนึ่งแล้วพลัดหลงกันกับกาย เกรซได้ออกไปตามหาให้คนมาช่วยจนผ่านไปเป็นเวลานานถึงเจอกับกายที่ประสบกับอุบัติเหตุทำให้เขากลายเป็นคนที่มองเห็นผีได้ เธอยังรู้สึกผิดเรื่องนี้อยู่เสมอและไม่มีโอกาสขอโทษ กายเองก็ไม่เคยโทษพี่สาวเขาเรื่องที่เกิดขึ้นเลย ในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เปิดใจและล่ำลากัน และร่างของเกรซก็ค่อยๆเลือนหายไป กายกับมีนยังพูดคุยกันต่อหลังจากนั้นซึ่งกายก็ทั้งขอบคุณและขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าส้มตำหน้าอพาร์ตเมนต์อร่อยดีใช่ไหมถ้างั้นผมขอเลี้ยงตอบแทนก็แล้วกันนะ
จะตอบแทนทั้งทีก็เป็นส้มตำเนี่ยนะ แต่ก็เอาเถอะ แค่นั้นก็ได้